SME ต้องการความมั่นคง ยั่งยืน แต่การเผชิญบททดสอบใหม่ที่ล้อมอยู่รอบด้าน การอยู่เฉย ก้าวที่ช้า อาจพาไปสู่วิกฤตได้ เพราะเราอยู่ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเรื่องปกติ คำว่า normal จะไม่มีวันเหมือนเดิม ประสบการณ์ที่เคยมีกลับไม่ใช่คำตอบของความอยู่รอดทางธุรกิจอีกต่อไป ความยืดหยุ่น ปรับตัว ก้าวให้ทันกับทุกสถานการณ์ กลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะช่วยพิชิตทุกวิกฤตการณ์ นับเป็นความภาคภูมิใจของประเทศ ที่ยังมี SME จำนวนไม่น้อย ที่ปรับตัวขับเคลื่อนองค์กรไปได้ ท่ามกลางวิกฤตเปลี่ยนโลกยังโควิด สิบเก้า พร้อมยืนหยัดอยู่ได้ด้วยพลังแห่งความเป็นผู้ประกอบการ และเติบโตได้ ควบคู่กับการคืนสิ่งดีๆสู่สังคม ควรค่าแก่การได้รับรางวัล Bai Po Business Award by Sasin รางวัลเกียรติยศสำหรับผู้ประกอบการ SME ไทย บริษัท แพค คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้สร้างนวัตกรรมที่ช่วยลดการใช้พลังงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เราจะมองสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันให้ประโยชน์ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเงินอย่างเดียว เรามองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ยั่งยืน เราอยากให้สินค้าที่เราขายมันเป็นสินค้าที่ดี อยากให้เป็นสินค้าที่มันช่วยสังคม ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วย เราเคยขายแอร์แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่กินไฟมากๆเลย เราจะเป็นส่วนช่วยยังไงให้ช่วยลดพลังงานลง เพราะว่าแอร์เนี่ยมันเป่าความร้อนทิ้งอยู่ตลอดเวลา น่าจะดีถ้าเกิดเราเอาความสูญเสียตัวนี้ที่มันต้องทิ้งโดยสูญเปล่าเนี่ยเอามาทำน้ำร้อน เราอาจจะต้องอยู่บนพื้นฐานการทำงานตามความเป็นจริง แล้วก็ค่อยๆ move forward ไปเรื่อยๆ และที่สำคัญคืออย่าหยุดค่ะ คือการทำนวัตกรรมหยุดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าบางทีเรามีนวัตกรรมดีๆ และลูกค้าไม่ซื้อ นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดเขานะคะ แต่เราอาจจะต้องทำงานให้มันมากขึ้นกับสิ่งสิ่งนั้น กลับมาวิเคราะห์ธุรกิจของเราอยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ ว่าตัวไหนจะไปต่อหรือว่าตัวไหนควรพอแค่นี้
เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำตลอด เชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้า แล้วเราก็จะพยายามทำให้ได้ตรงนั้น
อนาคตอะค่ะ ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้อยู่แค่รุ่นเราเนาะ มันถูกถ่ายทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน พอคิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเราก็เลยมองว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำอะมันเป็นทำในสิ่งที่เป็น future เราไม่ได้ทำและมองแค่ปัจจุบัน
เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสามารถต่อยอดไปแขนงอื่นที่เกี่ยวเนื่องได้ ก็คงไม่ได้จบแค่แอร์ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดบอกว่าต้องการนวัตกรรมที่ประหยัดพลังงานในบ้าน หรืออุตสาหกรรมอย่างน้อยต้องนึกถึงแพ็คก่อน
บริษัท เอ็นคอนเซ็ปท์ เอ็ดดูเคชั่น จำกัด สถาบันสอนภาษาอังกฤษที่สร้างสรรค์การเรียนรู้ ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นจนเข้าสู่เส้นชัย
ปัญหาการศึกษาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ครูไม่เก่ง ปัญหาของครูที่ไม่เก่งคืออะไรคือ อันดับแรกนะครับ ครูจะสอนผิด เหตุผลหลักที่คนหาตัวเองเจอช้าเนี่ยเพราะเขาไม่เคยเจอคนเก่งนะครับ เด็กนักเรียนเนี่ยถ้าเขาได้ใช้ good quality time เนี่ยกับครูที่เก่งๆ แล้วก็มีนิสัยที่ที่เหมาะสมเนี่ยตั้งแต่วัยเล็กๆเนี่ยเขาประสบความสำเร็จได้เร็วมากเลยนะครับ คือถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยเวลาเราปฏิสัมพันธ์กับน้องๆเนี่ยเราก็จะคิดว่าน้องๆเป็นลูกค้า แต่ว่าถ้าเราทำโรงเรียนเนี่ยน้องๆก็คือลูกศิษย์ การที่เป็นลูกศิษย์เราเนี่ยก็คือเราต้องสั่งสอนเขา อบรมบ่มนิสัย มีความรักความหวังดีต่อน้อง เราพยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้อง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเราเป็นครูก่อนที่เราจะเป็นผู้บริหาร เราต้องอยู่หน้างาน เราจะเห็นความสุขของเด็ก เราจะเห็นความทุกข์ของเด็ก แล้วเราก็จะไม่เพิกเฉยต่อสิ่งที่มันควรจะทำนะครับ
ความสุขเนี่ยต้องมาก่อน ความพื้นฐานตรงนี้ต้องมาก่อน ถ้าเขาไม่มีตรงนี้เขาก็คงไม่อยากไม่สนใจที่อยากจะเรียน เราก็เลยมีปรัชญาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย well being ต้องมาก่อน เขาถึงสามารถเรียนได้ดี คนเนี่ยต้องเริ่มจากพื้นฐานที่ดี เสร็จแล้วเขาก็ถึงจะเรียนรู้ได้ดี
สิ่งที่สำคัญมากในการเรียนรู้คือสร้างขบวนการทางสังคม ให้เขารู้สึกว่าการเรียนของเขามันมีความหมายนะ คือการเรียนของเขาเนี่ยมันมีคนดูอยู่นะ มันมีคนชื่นชมเขาอยู่ มีคนช่วยแก้ปัญหา มีคนช่วย support เขาอยู่ ขบวนการทางสังคมนี่แหละ ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากโรงเรียนอื่นอย่างมากๆ
บริษัท E-Empowerment จำกัด คลังสินค้าสำหรับธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยวิสัยทัศน์แห่งอนาคต
มันเพิ่งมาเป็นเพราะโควิดเนี่ยนะครับที่มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเติบโตอย่างก้าวกระโดดเราเตรียมไว้แต่เราไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ฉะนั้นแล้ววันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนิดนึงว่าเฮ้ยโอเคเราต้องเริ่มคลังใหม่นะเพราะว่าสินค้าที่เราทำในคลังเดิมเนี่ยมันล้นออกมาจากคลังแล้วด้วยซ้ำและถ้าเกิดเราไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ภายในอาทิตย์เนี่ยลูกค้าออกแน่ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัดสินใจถูกละกันหากเราไม่ได้คิดเอาเลยวันนั้นแล้วเราช้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็อาจจะไม่ทันแล้วก็เสียโอกาสไปเลยครับ เราคิดแต่แรกแล้วว่าเราไม่อยากได้ธุรกิจที่นิ่งๆอะครับเราอยากได้ธุรกิจที่เติบโตเนี่ยคือการตัดสินใจเสี่ยงขึ้นมันเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราลองเข้าไปสู่น่านน้ำใหม่ๆครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่อะเรารู้สึกอยากกระโดดหาทุกครั้งหลายๆครั้งวิกฤตมาหรือว่าจังหวะมันมาเนี่ยมันมันมันมีเวลาอันจำกัดครับความไม่พร้อมมันมีอยู่เสมอครับแต่เมื่อโอกาสมันหยิบยื่นมาแล้วอ่ะมันก็เป็นแค่หน้าที่เราที่ต้องกระโดดเข้าไป ก็คือทุกๆยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับผมการขายของก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับมันคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนตามยุคสมัยได้หรือเปล่าสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นการแพ็คของส่งของธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่ทางข้างหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ยวันข้างหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องถางหญ้าให้เขาล่วงหน้าก่อนวันที่เขาพร้อมจะกระโดดเข้าสู่โลกใหม่ๆอ่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เขาจะขายของออนไลน์แต่วันนี้หนึ่งที่เขาต้องเข้าไปขายใน Metaverse อย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนที่เข้าไปทำเรื่องนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแล้ววันนั้นที่เขาอยากเข้าไปมันต้องทำได้เลย
บริษัทวิยะแครปโปรดักต์จำกัด ผู้ผลิตและส่งออกสินค้าอาหารทะเล โดยมีเนื้อปูม้าพาสเจอไรส์บรรจุกระป๋อง และสินค้าเนื้อปูแปรรูปต่างๆ
ตอนแรกเป็นแม่ค้าในตลาดสดเป็นแม่ค้าปกติ แต่ว่ามีปูล้นตลาดขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่แบบให้ปูเนี่ยสามารถอยู่ได้นานๆ ก็เลยเริ่มที่จะหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเอาปูมาแปรรูปออกมาเป็นกระบวนการพาสเจอไรส์ก็เริ่มที่จะศึกษาข้อมูล เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปดูวิธีการทำกระบวนการพาสเจอไรส์ไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะตอนนั้นคือไปหมดศึกษามาเรื่อยๆทำให้ปูยังคงสดใหม่ทานแล้วเหมือนปูที่คุณแม่ต้มให้หลังบ้านแล้วก็แกะกินเข้าปากอย่างนั้นเลย เหมือนโควิดเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่รุนแรงที่สุดทุกอย่างทุกการส่งออกปิดประเทศบางเดือนนี่คือเป็นศูนย์ คืออยากให้สินค้ายังสามารถไปต่อได้คนงานได้มีงานทำถ้าลูกน้องเราขาดรายได้คนหนึ่งแน่นอนว่ามันเป็นผลกระทบต่อครอบครัวของเขาทั้งครอบครัวเราไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนั้นเราก็เลยหาทางทุกอย่างให้โรงงานเนี่ยไม่มีการพักตัวอย่างนั้นก็เลยเริ่มทำธุรกิจออนไลน์โอกาสไหนที่มันมีมาเราก็คว้าไว้ก่อนไม่ว่าจะแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มคือเรารีบสร้างมันรีบทำให้มันแบบเติบโต ปูมันไม่ได้ทำง่ายๆ มันไม่ได้มีปูตลอดทั้งปีให้เราไปจับแล้วก็ขาย แต่มันจะมีช่วงที่ปูไม่มีเลย ซึ่งเราก็ต้องแก้หรือผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้โดยการที่จัดตั้งโครงการธนาคารปูม้าขึ้นมา ยึดคติเลยว่าเราจับมาเท่าไหร่เนี่ยเราต้องปล่อยเท่านั้น เพื่อให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติได้มากที่สุด ทำเพื่อให้มันอยู่รอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่มีความคิดอย่างเงี้ยมันก็คงไม่มีใครทำแม้ว่าจะมีแต่เสียกับเสียก็ไม่เป็นไรก็คิดว่าอย่างน้อยก็เพื่อให้ชุมชนเนี่ยหนึ่งมีรายได้อยู่รอดแล้วก็ปูเขาก็ไม่สูญพันธุ์ไม่หายไปไหนยังอยู่กับเรา
บริษัท Specialty Natural Product จำกัด ผู้ผลิตสารสกัดจากสมุนไพรไทย ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นบริษัทเภสัชกรรมอาหารเสริม อาหารเสริมสุขภาพ และเครื่องสำอางของโลก
บริษัท Specialty Natural Product ของเราเองเรามีการส่งออกนะคะ สู่แบบประมาณ สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลกเลย แต่ณวันนั้นน่ะเขาเรียกว่า border นะคะถูกปิด ดังนั้นการส่งออกก็เรียกว่าหยุดชะงัก อันที่สองคือกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการในประเทศไทยที่ขายกลุ่มนักท่องเที่ยวก็กระทบหนัก ก็เรียกว่าเป็นอีกอันที่สองที่ยอดหายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยความที่มันมีแรงกดดันเยอะทำให้เราแบบสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆมาได้หลายอย่างมาก เออทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสจริงๆ เราก็โตร่วมกันกับกลุ่มเกษตรกร โตร่วมกับสังคม แล้วก็ช่วยพยุงพยุงกันขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้อะค่ะ ถ้าเรามีมีสติหยุดแป๊บหนึ่งแล้วพยายามแบบเปิดตาพยายามมองหาแบบโอกาสเล็กๆอะค่ะในในวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะเราจะเจออะไรเยอะมาก มันคือ mindset ที่เราต้องต้องไม่กลัวที่จะทำผิด เราต้องไม่กลัวที่จะทำพลาด เราต้องกล้าที่จะลองวิธีใหม่ๆ กล้าที่จะลองแบบเสี่ยงกับอะไรที่ยังไม่เคยทำคือการทำงานนะคะ มันต้องทำงานอย่างระยะยาวให้มันยั่งยืนได้นะคะ ก็คือเราพึ่งเขาเขาพึ่งเรา เราไม่ได้จะทำแบบจบในเฉพาะเดือนนี้เดือนหน้าปีนี้ แต่เราต้องทำให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างต่อเนื่อง เติบโตไปพร้อมๆกับเขา แล้วก็แสดงเขาเห็นค่ะว่าเฮ้ยเราก็เติบโตขึ้นคุณก็โตไปกับเรา
บริษัทไทยอินโนฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายแหนมดอนเมือง รสชาติที่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบ ปี
เพราะแหนมคนนิยมทานดิบ ดังนั้นเนี่ยเราต้องหาเทคโนโลยีที่ยังคงความ authentic ของมันอยู่ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีฉายรังสีเราทำมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วไม่เคยขาดตอน เพราะเราเชื่อว่าการฉายรังสีเป็นเทคโนโลยีเดียวในประเทศไทย ที่ทำให้แหนมเนี่ยทานดิบได้อย่างปลอดภัย และรสชาติไม่เพี้ยน เทคโนโลยีต่อมาที่เราค่อนข้างภูมิใจก็คือเทคโนโลยีการใช้ต้นเชื้อชีวภาพ แหนมตั้งแต่โบราณเราพึ่งจุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาใช้ในการบ่ม ดังนั้นเนี่ยแหนมอาจจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพตามที่เราต้องการขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบ ตัวไหนที่มันให้รสชาติที่อร่อย รสชาติที่มันแบบดั้งเดิมของคุณยายทำมาเลยครับ เราก็เลือกสายพันธุ์นั้นมาดึงมาจากแหนมของเรา ดังนั้นก็เลยทำให้มันเป็นโน้ตฮาวของเรา องค์กรผมเนี่ย ดำเนินงานด้วย Coaching Culture หลักการของ Coaching ก็คือเชื่อในศักยภาพของทุกคน เพียงแต่คุณจะมีปัญญาขุด ศักยภาพเขาขนาดไหน อันนั้นน่ะสิ่งสำคัญ หลังจากโควิดเนี่ยเราลงไปคุ้นเคยกับพนักงานมากขึ้นในระดับโอเปอเรเตอร์โควิดเนี่ยคือเราเห็นเลยแหละเขาจะไม่ทิ้งองค์กร เขาจะช่วยประคบประหงม แล้วก็มาทำเนี่ยในลักษณะที่ว่าแบบก็ไม่รู้นะว่าจะได้เงินเดือนหรือเปล่า เพราะวันนั้นยังไม่ได้ประกาศว่าทุกคนจะได้เงินเดือน ก็มาทำมาช่วยกันทำสิ่งที่เราแบบตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้น มันก็เห็นได้ในวิกฤต ถ้ามี mindset ดี มันจะไม่มีวิกฤตอันไหนที่ใหญ่สุด
บริษัททำธุรกิจ วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด วิสาหกิจเพื่อสังคม ด้านอาหาร สุขภาพ ท่องเที่ยว ตามศาสตร์พระราชา เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจพอเพียง
เราเคยช่วยเหลือชาวนามาแล้ว ช่วยชาวนาแบบแบบคนรวยอะวันนั้นปี ห้าหนึ่งเนาะวันนี้ปี หกสี่ เชื่อไหมครับว่าการช่วยเหลือชาวนาแบบคนรวย สิบสาม ปีที่ผ่านมาเขาก็ยังทำเหมือนกันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นรับจำนำข้าวหรือประกันรายได้ มันคือเอาตัวเลขเอาราคาเป็นที่ตั้ง คือใช้เงินเป็นตัวแก้ปัญหา แต่การช่วยเหลือชาวนาแบบคนจนเนี่ยใช้ความรู้ในการแก้ปัญหา ใช้คุณธรรมในการแก้ปัญหา คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดของการดำรงชีวิตของมนุษย์ เอาธรรมะไปนำธุรกิจเนี่ยหลายคนจะบอกว่าธรรมกับธุรกิจมันไม่มีทางไปด้วยกันได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงที่คุณจะเอาธรรมมานำธุรกิจ เรามั่นใจว่า เราสามารถทำได้ สิ่งที่ทำง่ายที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรให้มันเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องราคา ถ้าคุณตั้งราคาที่เป็นธรรมหมายความว่าคุณขายในราคาที่เป็นธรรม คุณซื้อในราคาที่เป็นธรรม คุณมีค่าใช้จ่ายในราคาที่เป็นธรรม คุณก็จะมีกำไรที่สมควรจะได้รับตามธรรม เมื่อใจคุณเป็นธรรม คุณก็รวยแล้ว คำว่ารวยของแต่ละคน จะไปวัดกันที่ร้อยล้านพันล้าน ผมว่าอันนั้นเป็นรวยจอมปลอม รวยจริงๆเนี่ยมันรวยที่ความสุขในใจ แต่มันต้องพิสูจน์กัน ว่าเฮ้ยมันรวยได้จริงนะ และทำธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็จะพิสูจน์ให้ดู